สวัสดีค่ะนักเรียน เนื้อหาที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะ เป็นเรื่องของภูมิศาสตร์กายภาพนะคะ ซึ่งเฉพาะ EP นี้จะกล่าวถึงเรื่องธรณีภาคบางส่วนเท่านั้นนะคะ ทีนี้ก่อนจะกล่าวถึงเรื่องธรณีภาคเนี่ยนะคะ เรามา ทบทวนถึงเรื่องของ ทวีปในโลกของเราก่อนนะคะ ว่ามีจำนวนทวีปจำนวนเท่าไหร่นะคะ และมหาสมุทรอะไรใหญ่เล็กขนาดไหนนะคะ ทวีปในโลกของเราเนี่ยนะคะ มีทั้งหมด 7 ทวีปค่ะ ทวีปที่ใหญ่ที่สุดนะคะ ตอนนี้ครูจะเรียงลำดับตั้งแต่ใหญ่สุดไปจนเล็กสุดนะคะ อันดับที่ 1 คือทวีปเอเชียค่ะ อยู่ตรงนี้นะคะ ทวีปเอเชียนะคะ ต่อไปทวีปที่2ค่ะ อันดับที่2คือทวีปแอฟริกาค่ะ แอฟริกาตรงนี้นะคะ อันดับที่3คือทวีปอเมริกาเหนือ เพราะอเมริกาเหนือมันรวมอเมริกากลางไปด้วย ก็เลยใหญ่เป็นอันดับที่3นะคะ อันดับที่4เป็นอเมริกาใต้ค่ะ อันดับที่5จะเป็นแอนตาร์กติกา ก็คือทวีปที่ยังไม่มีคนอยู่นะคะ อยู่ในขั้วโลกใต้ อันดับที่6เป็นทวีปยุโรปค่ะ ทวีปยุโรปนะคะ และอันดับที่7เป็นออสเตรเลีย และโอเชียเนีย ก็คือออสเตรเลียนิวซีแลนด์เป็นประเทศหลักนะคะ กับประเทศในหมู่เกาะในมหาสมุทรแปซิฟิกด้านใต้นะคะ อันนี้คือ จำนวนทวีปทั้งหมด 7 ทวีปนะคะ ต่อไปถ้ามหาสมุทรล่ะคะ มี 5 มหาสมุทรค่ะ ใหญ่อันดับ 1 คือแปซิฟิก ก็คือตรงนี้กับตรงนี้นะคะ ถ้ามันเป็นโลกกลมๆมันจะต่อเชื่อมกัน อันดับที่2ค่ะ เป็นแอตแลนติกค่ะ อันดับที่3เป็นมหาสมุทรอินเดียนะคะ อันดับที่4เป็นมหาสมุทรอาร์กติกค่ะ อยู่ด้านบน อันดับที่5เป็นมหาสมุทรแอนตาร์กติกค่ะ อยู่ด้านขั้วโลกใต้นะคะ อันนี้คือในแต่ละ ทวีปกับมหาสมุทรนะคะ ของภูมิภาคในโลกค่ะ ทีนี้ต่อไปเราจะมาพูดถึงเรื่องของ โครงสร้างของโลกเรานะคะ ว่าโครงสร้างของโลกเรานั้นประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะคะ โครงสร้างของโลกเรานั้นส่วนประกอบของโลกนะคะ จะประกอบไปด้วย 1 คือธรณีภาค มันก็ได้แก่อะไรคะ ธรณีภาคก็คือพวกแก่นโลกเปลือกโลกนะคะ รวมทั้งส่วนที่เป็นของแข็งเช่นพวกดินหินทรายพวกแร่ธาตุนะคะ อันที่2คือกลุ่มอุทกภาค อุทกภาคนี่คืออะไรล่ะ ก็คือส่วนที่เป็นของเหลวพื้นน้ำ อย่างเช่นพวกทะเลมหาสมุทรน้ำใต้ดินนะคะ ไอน้ำในอากาศ น้ำแข็งขั้วโลก นี่คือกลุ่มอุทกภาคที่เราจะเรียนนะคะ กลุ่มที่3คือบรรยากาศภาค ก็คือส่วนที่เป็นก๊าซห่อหุ้มโลก มีก๊าซอะไรเยอะสุดนะคะ มีค่อยพูดกันในตอนนั้นนะคะแล้วเรื่องของภูมิอากาศลมฟ้าอากาศนะคะแล้วก็เรื่องของก๊าซต่างๆบนโลกนะอันนี้เป็นบรรยากาศภาคและกลุ่มที่4คือชีวภาคนะคะก็คือพวกมนุษย์พวกพืชพวกสัตว์นะคะที่อยู่ในโลกค่ะอันนี้คือส่วนประกอบของโลกวันนี้เราจะกล่าวถึงเฉพาะธรณีภาคบางส่วนเท่านั้นนะคะทีนี้ธรณีภาคอันแรกที่เราจะเรียนกันคือเรื่องของรูปร่างของโลกค่ะสันฐานของโลกเรานั้นนะคะมีสันฐานกลมแต่ไม่ได้กลมเดะนะคะไม่ได้กลมเดี้ยเลยกลมแป้นๆคือถ้าเราวัดจากเส้นผ่าศูนย์กลางซ้ายสุดไปถึงขวาสุดเนี่ยนะคะจะยาวอยู่ที่ประมาณ 12,756 กิโลค่ะถ้าวัดขั้วเหนือถึงขั้วใต้ ยาว 12,714 กิโลฉะนั้นแสดงว่าส่วนนี้ยาวกว่าขั้วโลกนะคะอยู่ประมาณ 40 กิโลค่ะนะคะอันนี้คือรูปร่างของโลกนะคะโลกเราก็จะหมุนในลักษณะที่เอียงๆนะคะทีนี้เรามาดูว่า โครงสร้างของโลกเราล่ะนะคะโครงสร้างของโลกเราเนี่ยนะจะประกอบไปด้วยนะคะหนึ่งคือเปลือกโลกค่ะเปลือกโลกจะมี2ชั้นนะคะเปลือกโลกประเดี๋ยวครูจะอธิบาย เป็นพิเศษในอีก แผ่นหนึ่งนะคะจะกล่าวถึงว่าเปลือกโลกมีส่วนอะไรเป็นองค์ประกอบบ้างนะคะ สองคือเนื้อโลกค่ะ นะคะเนื้อโลกมีชั้นเดียวนะคะสามคือแก่นโลกค่ะนะคะแก่นโลกจะมีอยู่2ชั้นคือชั้นนอกเป็นสีแดงๆนะคะและชั้นในนะคะชั้นในตรงนี้เป็น แก่นโลกชั้นในตรงนี้สีเทาๆนะคะทีนี้เรามาดูว่า องค์ประกอบของเปลือกโลกนะคะข้อสอบเคยออกคุณครูก็เลยเอามาให้ดูว่าองค์ประกอบของเปลือกโลกเนี่ยมีธาตุอะไรเยอะสุดก็บอกว่ามีออกซิเจน 93.8 ซิลิคอนอลูมิเนียม 0.9 อย่างละ 0.9 นะคะเหล็ก 0.4 แคลเซียม 0.5 อันนี้เคยมีข้อสอบเรียงลำดับเลยนะคะเราจำเป็นจะต้องรู้ไว้บ้างค่ะต่อไปค่ะ ส่วนของเปลือกโลกค่ะเมื่อกี้บอกว่าส่วนเปลือกโลกซึ่งจะมี2ชั้นนั้นนะคะเปลือกโลกชั้นบนเนี่ยนะคะเราจะเรียกว่าชั้นไซอันค่ะนะคะเปลือกโลกชั้นนี้เนี่ยนะคะทำให้เกิดแผ่นดินไหวก็คือเปลือกโลกชั้นนี้แหละนะคะองค์ประกอบของเปลือกโลกชั้นนี้เนี่ยนะคะจะประกอบไปด้วยซิลิคอนและก็อลูมิเนียมซิลิคอนกับอลูมิเนียมนะคะจะพบทั่วไปบริเวณเปลือกโลกส่วนที่เป็นพื้นทวีปค่ะนะคะก็คือสีน้ำเงินนะคะ สีน้ำเงินนะคะ ทีนี้โครงสร้างชั้นหินตรงนี้นะคะ ส่วนประกอบหินหลักจะเป็นหินประเภทแกรนิตค่ะส่วนประกอบหลักจะเป็นหินประเภทแกรนิตค่ะต่อไปค่ะเปลือกโลกชั้น2เป็นสีเขียวเราเรียกชั้นไซมาค่ะชั้นไซมาเนี่ยนะคะ เป็นส่วนประกอบของแร่ซิลิคอนกับแมกนีเซียมนะคะส่วนประกอบ ซิลิคอนกับแมกนีเซียมนะคะจะเป็นเปลือกโลกบริเวณที่เป็นพื้นสมุทรนะคะสีเขียวนะคะส่วน หินหลักเนี่ยนะคะจะเป็นหินประเภทบะซอลต์ค่ะหินหลักจะเป็นหินบะซอลต์อันนี้คือเฉพาะส่วนของเปลือกโลกนะคะทีนี้ส่วนที่2คือส่วนของเนื้อโลกค่ะเนื้อโลกหรือชั้นแมนเทิล เรากลับไปดูตรงโน้นจะชัดกว่านะคะ เนื้อโลกหรือชั้นแมนเทิลเนี่ยนะคะชั้นสีส้มเนี่ยนะคะจะเป็น ส่วนที่ ประกอบไปด้วยถือว่ามีมวลเยอะสุดนะคะจะประกอบไปด้วยแร่โพลีวินและไพรอกซินนะคะทีนี้มันจะมีความหนาอยู่ประมาณเท่าไหร่คะความหนาจะอยู่ประมาณ 2,800 นะคะความหนาจะประมาณ 2,800 กิโลนะคะทีนี้ในบริเวณนี้เนี่ยนะคะโครงสร้างเขาเป็นอะไรนะคะตรงนี้จะเป็นของเหลวหนืดค่ะมีความร้อนสูงนะคะชั้นเนื้อโลกของเหลวหนืดที่มีความร้อนสูงและมีความกดดันมากค่ะต่อไปค่ะเป็นแก่นโลกค่ะแก่นโลกเริ่มจากชั้นนอกก่อน ชั้นนอกนี้จะเป็นหินเหลวค่ะหินเหลวที่มีความหนาแน่นสูงนะคะ เปลือกโลกแก่นโลกชั้นนอกต่อไปแก่นโลกชั้นในค่ะจะเป็นเหล็กและนิกเกิลนะคะที่มีสภาพร้อนจัดและอยู่ในสถานะของแข็งอยู่ในสถานะของแข็งนะคะ ความหนาแน่นเนี่ยจะมากที่สุดเทียบกับโครงสร้างส่วนอื่นๆความหนาแน่นจะมากที่สุดค่ะ ทีนี้ต่อไปค่ะ เรามาดู การสันนิษฐานในโลกของเรานะคะว่าการสันนิษฐานเรื่องของโครงสร้างของโลกเนี่ยสันนิษฐานโดย อัลเฟรดเวเกเนอร์ชาวเยอรมันนะคะเขาสันนิษฐานว่าในอดีตโลกเราเนี่ยพื้นแผ่นดินติดเป็นแผ่นเดียวกันซึ่งเขาเรียกทั้งหมดนี้ว่าแผ่นเจียมหาสมุทรเนี่ยนะคะเขาเรียกว่าแผ่นทาลัสซาค่ะเห็นไหมคะมหาสมุทรเรียกว่าแผ่นทาลัสซาและทะเลเทลิสก็คือทะเลที่อยู่ระหว่างแผ่นทวีปยูเรเชียกับแอฟริกานะคะอันนี้ แต่ว่ามันจะถูกปิดกั้นจากการเคลื่อนที่ของทวีปนะคะเทลิสปัจจุบันก็คือเขาก็บอกว่าเป็นเมดิเตอร์เรเนียนกับแคสเปียนนะคะปัจจุบันนี้นะคะเทลิสเนี่ยทีนี้ อันนี้คือ250 ล้านปีที่ผ่านมานะคะโครงสร้างของโลกเราเป็นอย่างนี้ ทีนี้ต่อมาอีกประมาณ 200 ล้านปีที่ผ่านมานะคะโลกของเราได้แยกออกเป็น2ส่วนนะคะเรียกว่าลอเรเชียหรือลอเรนเชียนะคะกับกอนวานานะคะลอเรเชียเป็นอะไรมั่งเป็นอเมริกาเหนือกับยูเรเชียกอนวานาก็จะมีอเมริกาใต้ใช่ไหมคะอินเดียแอฟริกาออสเตรเลียแอนตาร์กติกานะคะทะเลก็ยังคงมีแพนทาลาซากับเทลิสค่ะนะคะทีนี้ ต่อมาค่ะประมาณ145 ล้านปีที่ผ่านมานะคะยูเรเชียก็แยกออกค่ะยูเรเชียก็แยกออกนะคะแยกออกเป็น เอเชียนะคะเป็นอเมริกาเหนือส่วนกอนวานาก็เป็นอเมริกาใต้แอฟริกาแยกออกไปนะคะและแยกออกเป็นทวีปต่างๆในเวลาต่อมาแล้วต่อมาก็ปรากฏว่าแผ่นเปลือกโลกอินเดียก็ไปชนกับแผ่นเปลือกโลกยูเรเชียค่ะอินเดียชนกับยูเรเชียกลายเป็นเทือกเขาหิมาลัยค่ะกลายเป็นเทือกเขาหิมาลัยนะคะ ทีนี้ต่อไปนักเรียนดูว่าการหมุนของโลกเราหมุนลักษณะอย่างไรค่ะการหมุนของโลกเรานั้นหมุนในลักษณะดังต่อไปนี้นะคะก็คือหมุนจากทิศตะวันตกไปทิศตะวันออกหมุนในลักษณะทวนเข็มนาฬิกาการหมุนของโลกอย่างนี้เนี่ยก่อให้เกิดกลางวันกลางคืนค่ะก่อให้เกิดกลางวันกลางคืนนะคะก็คือด้านไหนได้รับแสงอาทิตย์เป็นกลางวันด้านไหนไม่ได้รับแสงอาทิตย์เป็นกลางคืนค่ะ นะคะก่อให้เกิดกลางวันกลางคืนขึ้นค่ะค่ะที่นี้ต่อไปค่ะนักเรียนดูว่าการเคลื่อนที่ของโลกเราเนี่ยนะคะการเคลื่อนที่การหมุนของโลกเราเนี่ยตรงเส้นศูนย์สูตรจะหมุนเร็วเพราะมันใช้เวลาในการหมุน 24 ชั่วโมงนะคะเพราะฉะนั้นความเร็วของการหมุนของโลกตรงเส้นศูนย์สูตรจะมีความเร็วประมาณ 1,700 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแต่ถ้าประมาณละติจูดที่ 60 องศาเหนือองศาใต้เนี่ยนะคะโลกเราจะหมุนก็คือจะเคลื่อนที่ช้าลงประมาณเหลือประมาณ 850 กิโลเมตรต่อชั่วโมงส่วนตรงขั้วโลกความเร็วเป็นศูนย์ค่ะนักเรียน นะคะทีนี้อันนี้คือปรากฏการณ์ที่โลกเราหมุนนะคะทีนี้การหมุนของโลกเราเนี่ยก่อให้เกิดอะไรขึ้นสิ่งที่ก่อให้เกิดขึ้นก็คือเรื่องของการเคลื่อนที่ของกระแสลมและกระแสน้ำค่ะการเคลื่อนที่ของกระแสลมและกระแสน้ำนั้นบอกว่าถ้าในซีกโลกเหนือค่ะลมกับน้ำจะเหมือนกันเลยนะคะซึ่งเราจะไปดูกันอีกรอบตอนที่เรียน ระบบลมของโลกนะคะหรือและก็ระบบกระแสน้ำในโลกจะหมุนตามที่ครูอธิบายนี้ทุกประการนั่นคือ การเคลื่อนที่ของอากาศลมบริเวณซีกโลกเหนือเค ลมจะเคลื่อนจากเขตความกดอากาศสูงคือตัว H นะคะไปยังเขตความกดอากาศต่ำค่ะโดยเฉไปด้านขวาค่ะ แต่ถ้าในซีกโลกใต้ลมจะเฉ ไปเหมือนกันแต่เฉไปด้านซ้ายค่ะนี่คือเกิดจากการที่โลกหมุนรอบตัวเองและก่อให้เกิดแรงเหวี่ยงนะคะ ลมก็เคลื่อนจากเขตความกดอากาศสูงไปต่ำเสมออยู่แล้วค่ะ ทีนี้ต่อไปค่ะเรียนดูเรื่องของกระบวนการภายในโลกค่ะว่ากระบวนการภายในโลกมีอะไรที่เกิดขึ้นบ้างกระบวนการภายในโลกนะคะจะมีการเคลื่อนที่ของแผ่นธรณีภาคนะคะมีแผ่นดินไหวแล้วก็มีภูเขาไฟซึ่งใน EP นี้ครูจะอธิบายอย่างเดียวคือการเคลื่อนที่ของแผ่นธรณีภาคนะคะแผ่นดินไหวและภูเขาไฟนั้นเราจะไปพูดถึง EP หน้าค่ะนะคะเพราะมันจะยาวเกินเอาละทีนี้ต่อไปเรามาดูกระบวนการภายในโลกนะคะที่เป็นการเคลื่อนที่ของแผ่นธรณีภาคค่ะนะคะว่าการเคลื่อนที่ของแผ่นธรณีภาคเราเนี่ยนะคะจะมีอยู่3แบบคือการเคลื่อนที่เข้าหากันนะคะเคลื่อนเข้าหากันนะเคลื่อนที่แยกจากกันและเคลื่อนที่ตามแนวระดับคือมุดกันค่ะทีนี้เราจะครูจะอธิบายทีละอันนะคะเริ่มจากเคลื่อนที่เข้าหากันว่ามันมีแผ่นไหน นะคะเคลื่อนเข้าหาแผ่นไหนนะคะอ้าวทีนี้เริ่มจากคำว่าการเคลื่อนที่เข้าหากันนะคะการเคลื่อนที่เข้าหากันอันแรกคือเป็นการเคลื่อนของแผ่นธรณีมหาสมุทรชนกับแผ่นธรณีทวีปค่ะ อันนี้สิ่งที่เกิดขึ้นนะคะจะก่อให้เกิดเหวสมุทรค่ะก่อให้เกิดเหวสมุทรนะคะเหวสมุทรเกิดขึ้นก็คือร่องลึกก้นสมุทรนะคะร่องลึกก้นสมุทรนะคะและภูเขาไฟรูปโค้งค่ะ ครูวงให้ดูละนี่คือภูเขาไฟรูปโค้งที่เกิดขึ้นกับแผ่นธรณีมหาสมุทรชนกับแผ่นธรณี ทวีปค่ะ ต่อไปค่ะถ้าแผ่นธรณีมหาสมุทรชนกันเองค่ะแผ่นธรณีมหาสมุทรชนกันเองเนี่ยนะคะจะก่อให้เกิดเหวสมุทรค่ะนะคะ เหวสมุทรนะคะ แล้วก็เกิดหมู่เกาะรูปโค้งค่ะ หมู่เกาะรูปโค้ง นะคะหมู่เกาะรูปโค้งนะคะต่อไปค่ะถ้าเป็นแผ่นธรณีทวีปชนกันค่ะจะเกิดอะไรคะแนวเทือกเขาค่ะนี่คือเฉพาะเคลื่อนที่เข้าหากันอย่างเดียวนะคะแผ่นธรณีภาคที่เกิดการเคลื่อนที่เข้าหากันทีนี้ถ้าเคลื่อนแยกกันมั่งค่ะ ถ้าแยกกันถ้าแผ่นธรณีมหาสมุทรแยกจากกันค่ะนะคะการแยกจากกันเนี่ยนะคะจะก่อให้เกิดสันเขาใต้สมุทรค่ะนะคะ เกิดสันเขาใต้สมุทรค่ะภาพนี้นะคะ ทีนี้ต่อไปค่ะ ถ้าเกิดเคลื่อนที่ แยกจากกันของภาคพื้นทวีปนะคะก่อให้เกิดหุบเขาทรุดหรือ Rift Valley ส่วนตรงนี้เขาเรียกหุบเขาทรุดหรือ Rift Valley นะคะหรือแอ่งกราเบนแต่ส่วนที่อยู่สูงนี้เขาเรียก horst ค่ะนี่ horst นะคะอันนี้แอ่งกราเบนแอ่งกราเบนถ้ามันยาวเขาจะเรียกหุบเขาทรุดค่ะ นะคะอันนี้คือการเคลื่อนที่แยกจากกันของแผ่นทวีปค่ะ ทีนี้ถ้าเกิดเป็นการเคลื่อนที่ตามแนวระดับหรือมุดกันของแผ่นธรณีภาคสิ่งที่เกิดขึ้นคือก่อให้เกิดแผ่นดินไหวค่ะนะในภาพนี้คือรอยเลื่อนเซนต์แอนเดรียนะคะที่อยู่ทางตะวันตกของสหรัฐอเมริกาค่ะ ทีนี้เรามาดูส่วนประกอบของเปลือกโลกนะคะว่าส่วนประกอบของเปลือกโลกเราเนี่ยนะคะประกอบไปด้วยธาตุต่างๆเป็นร้อยธาตุนะคะและธาตุต่างๆรวมกันกลายเป็นแร่แร่รวมกันกลายเป็นหินนะคะและหินเมื่อสลายตัวก็กลายเป็นดินค่ะ ทีนี้เรามาดูหิน ประเภทต่างๆก่อนนะคะหินถ้าแบ่งตามลักษณะการเกิดเราแยกออกเป็น3ประเภทคือหินอัคนีหินชั้นและหินแปรค่ะอันแรกก่อนคือหินอัคนีนะคะหินอัคนีนี้จะเกิดขึ้นเมื่อวัตถุหลอมละลายในโลกนะคะเมื่อมันเย็นตัวลงแล้วแข็งตัวนะคะจะมีสภาพเป็นหินหนืดจนกลายเป็นหินแข็งหินอัคนีที่มันเย็นตัวลงใต้ผิวโลกในระดับลึกเราจะเรียกหินอัคนีแทรกซ้อน นะคะซึ่ง ก็คือหินแกรนิตนะคะมีแกรนิตไดโอไลท์และแกบโบรแต่ส่วนใหญ่เป็นแกรนิตนะคะแต่หรือบางทีเขาเรียกว่าหิน แลบค่ะคือมันอยู่ด้านในหินแลบ นะคะก็คืออัคนีภายในส่วนกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งนะคะหินอัคนีอีกกลุ่มหนึ่งนั้นเมื่อขณะที่ วัตถุหลอมละลายพุ่งออกจากโลกเนี่ยมันพุ่งพ้นผิวโลกขึ้นมาเลยนะคะเราจะเรียกหินอัคนีพุหรือหินอัคนีภายนอกหรือหินไหลมันจะเป็นกลุ่ม แร่พวก ไรโอไลท์นะคะแอนดีไซน์แล้วก็หินบะซอลต์ค่ะ นะคะ ทีนี้เรียนดูถ้าเป็นกลุ่มที่2ค่ะกลุ่มที่2คือหินชั้นหรือหินตะกอนนะคะจะเกิดจากการรวมตัวหรือการทับถมของชิ้นส่วนหินนะคะโดยกระบวนการทางกลศาสตร์ก็ได้หรือการตกผลึกทางเคมีก็ได้นะคะรวมถึงบางทีก็อาจจะเป็นการรวมตัวของซากพืชซากสัตว์นะซากพืชก็อาจจะกลายเป็นถ่านหินซากสัตว์ก็อาจจะกลายเป็นน้ำมันเพราะฉะนั้นถ่านหินน้ำมันจะอยู่ในหินชั้นหรือหินตะกอน นะคะอยู่ในกลุ่มหินชั้นและหินตะกอนนะคะหินชั้นอย่างเช่นหินทรายนะคะทรายทับถมกัน โคลนทับถมกันก็กลายเป็นหินดินดานนะคะเปลือกหอยทับถมกันก็กลายเป็นหินปูน ไม้ทับถมกันก็กลายเป็นฐานหินนานๆหลายล้านปีนะคะต่อไปกลุ่มที่3คือหินไนส์ค่ะหินไนส์ก็คือหินอัคนีหรือหินชั้นนะคะ ที่มันแปรสภาพไปโดยความร้อนและความกดดันนะคะ ทีนี้การแปรสภาพนี้นะคะ มันจะแปรสภาพไปอาจจะแปรไปครั้งเดียวหรือหลายครั้งก็ได้ตัวอย่างเช่นนะคะหินแกรนิตแปรสภาพเป็นหินไนส์ค่ะนะคะหินทรายแปรสภาพเป็นหินควอตไซต์หรือเขี้ยวหนุมานหินดินดานแปรสภาพเป็นหินชนวนต่อมาชนวนก็กลายเป็นชีสนะหินปูนแปรสภาพเป็นหินอ่อนอันนี้คือหินแปรทั้งหมดค่ะ ทีนี้ ส่วนดินที่ถ้าหินทรายกลายเป็นดินนั่นครูจะอธิบายอีกรอบหนึ่งนะคะทีนี้เนี่ยดูเมื่อกี้อธิบายไปแล้วว่าหินอัคนีค่ะถ้ามันยังอยู่ภายในโลกคือความร้อนในโลกพุ่งออกมาแต่ยังไม่อยู่ด้านนอกเราเรียกอัคนีแทรกซ้อนใช่ไหมคะเมื่อกี้ครูบอกว่าเป็นหินแกรนิตนะคะแล้วถ้ามันพุ่งออกมานอกโลกเลยเขาเรียกหินอัคนีพุนะคะ อันนี้คือหินไหลอันนี้คือหินแลบนะคะตรงนี้คือหินบะซอลต์ระหว่างสองอย่างนี้นะคะหินบะซอลต์เนี่ยเวลามันสลายตัวเป็นดินดินจะสมบูรณ์มากค่ะเพราะปลูกได้ดีก็คือหินภูเขาไฟตรงไหนมีหินภูเขาไฟเพราะปลูกจะดีนะคะดินจะสมบูรณ์นะคะแต่หินแกรนิตนี่เวลาสลายตัวเป็นดินนี่ดินไม่สมบูรณ์นะคะ ทีนี้ต่อไปถ้าหินชั้นหน้าตาอย่างนี้ค่ะนะคะอันนี้เป็นภูมิประเทศแบบคาร์สก็คือหินปูนค่ะ อันนี้หินชนวน นะคะดินดานสลาย แปรสภาพเป็นหินชนวนหินแปรชนิดหนึ่งนะคะอันนี้หินปูนกับหินอ่อนนะคะอันนี้แปรมาปูนก็แปรเป็นหินอ่อนนะคะอ้าวทีนี้คำถามค่ะเรียนดูนะคะคำถามนะคะถามว่าข้อใด เปรียบเทียบโลกเนื้อโลก โครงสร้างของโลกได้ถูกนะคะเรียนดูว่า1เปลือกโลกบางกว่าเนื้อโลก เนื้อโลกก็คือแมนเทิลใช่ไหมคะเปลือกโลกบางกว่าอันนี้ถูกต้องละข้อนี้เปลือกโลกบางกว่าอันนี้ถูก อันนี้เปลือกโลกหนาอันนี้เปลือกโลกหนาเราไม่เลือกละนะคะเปลือกโลกบางกว่าเนื้อโลกเราเลือกแต่1กับ2แต่ทีนี้ความหนาแน่นระหว่างเนื้อโลกกับเปลือกโลกเนี่ยเนื้อโลกจะมันเป็นของเหลวหนืดเพราะฉะนั้นความหนาแน่นย่อมน้อยนะคะเปลือกโลกบางกว่าแต่ความหนาแน่นมากค่ะคำตอบจะอยู่ข้อที่1ค่ะ ต่อไปค่ะข้อที่2ค่ะการหมุนรอบตัวเองของโลกหมุนลักษณะใดก็คือทิศตะวันตกไปทิศตะวันออกทวนเข็มนาฬิกาแต่ขณะที่โลกเราหมุนนี่มันไม่ได้ตั้งตรงนะคะมันเอียงจากเส้นตั้งฉากไป 23.5 องศาค่ะคำตอบอยู่ไหนคะข้อนี้ทิศตะวันตกทิศตะวันออกทวนเข็มนาฬิกาค่ะต่อไปค่ะโพรงถ้ำ เกิดขึ้นบริเวณภูเขาที่เป็นหินชนิดใดก็ต้องเป็นหินปูนค่ะต่อไปค่ะแผ่นธรณีมหาสมุทรที่ชนกันนะคะ แผ่นธรณีมหาสมุทรชนกับแผ่นธรณีทวีปค่ะ มหาสมุทรชนกับทวีปนะคะ เกิดอะไรขึ้นก็คือภูเขาไฟรูปโค้งค่ะ แสดงว่าตรงที่แผ่นมันชนกันนักเรียนก็ต้องบอกได้ว่าแผ่นนั้นชนแผ่นนั้นเกิด ภูมิประเทศแบบใดขึ้นมานะคะ ที่ครูอธิบายไปเมื่อกี้แล้วต้องกลับไปดูนะคะ เนื้อหาตรงนี้ก็จะค่อนข้างละเอียดค่ะสำหรับ EP นี้เราจะเจอกันเท่านี้นะคะ EP หน้าก็จะเป็นเรื่องของธรณีภาคต่ออีกเหมือนกันนะคะ ยังไม่จบค่ะ เอาละค่ะ วันนี้เจอกันเท่านี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้คุณครูด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ